คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับอ่ะโอเค ไปดูกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา 2,000 นะครับทุกคนนะผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ไม่พูดเยอะนะครับ ขอจัดแบบ โจ๊ะพรึมๆแล้วกันนะครับเกมนี้เนาะมา ก็จะขอซื้อไปเลยเบ็ดดูๆไปเลย 1,500 นะครับมา ไม่ต้องมีดนตรีโจ๊ะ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 พรึมๆนะครับปะ โอ้โหไม้แรกก็ว่าวไปแล้วนะครับไม้สองเป็นไง ก็เกมนี้นะครับต้องเน้น combo นะครับแล้วก็ตัวคูณนะครับก็จะขึ้นตาม combo ไปเรื่อยๆนะครับยิ่ง combo เยอะยิ่งเด็ดนะครับ อีเจเป็นไงดอกนี้สวยงามครับผมอุ้ยไอเขียวเฮ้ยเป็นไงดอกนี้น้ำเงินโจกออกไป360นะครับ โอ้ยดูไหลคูณ14ไปแล้วนะครับนี่ดูไหลเป็นไง โอ้โหวายมาจ้องสองเป็นอะไรที่โคตรเกลียดเลยทุกคน เป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดเลยนะโอ้โหวายมาจ้องสองแต่มันไม่ต่อ โอ้ยหัวจะปวดนะครับอ่ะโอเค เหลืออีก5หมุนนะครับ เอาเรื่อง โอ้โห เอา โอ้โหสอนเฉย <laughs> สอนเฉยนะครับคิดไม่ผิดที่วัดไม้นี้เลยเป็นไง โอ้โหซ้อนเฉยเลย เอาเต็มกาลาบิวนะครับ แต่ผมทายว่าที่สอนผมคิดว่าว่าวหมดเลยนะครับ น่าจะไม่เท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าตัวคูณมันขยับขึ้นไป22แล้วเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้ามันจะแตก ใครๆก็รู้นะครับว่า PG โหดขนาดไหนนะครับถ้ามันแตกนะ ถ้ามันไม่แตกก็แดกยับนะครับ <laughs> ว่าแล้วมันต้องว่าวรัวๆนะครับ ผมว่าแล้วแหละมันต้องว่าวรัวๆนะครับเพราะว่ามันซ้อนมันไม่กล้าจ่ายนะครับเพราะว่าตัวคูณมันสูงนะครับนะ เห็นไหม คิดไว้ไม่มีผิดนะครับโอ้โหดูว้าวรัวๆไม่กล้าจ่าย <laughs> เฮ้ยหัวจะปวด แล้วจะมาตำรือนี่ ฟรีตะปินในฟรีนะครับเจ้าจะมาตำเรือพรวงอะไรนะครับ <laughs> โอ้โหซื้อไปเท่าไหร่ซื้อ 1,500 ได้มาเท่าไหร่ 1,700 โอ้โห เกินไปวะนะ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ แรกๆนึกว่าจะมาดีนะเพราะว่าโอ้โหคูณแล้วก็ได้ ฟรีในฟรีด้วยนะแต่ผมรู้แหละว่าฟรีในฟรีมันส่วนมากจะเกลือนะ เท่าที่ผมได้นะครับนอกจากว่ามันจะแตกให้จริงๆนะครับเนาะ ส่วนใหญ่ก็เกลือนะครับฟรีในฟรีนะโอ้โหไม่รู้ทำไม ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูของค่าย PG เนาะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือใครอยากดูเกมอะไรนะครับแต่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้โหมันนี้น่าจะโดนทุกคน แน่จริงฟรีในฟรีไหมอีก คูณ14น่าจะมีแตกนะครับถ้าคูณไม่เยอะนะครับถ้าฟรีซ้อนนะครับมันก็น่าจะแตกอยู่นะ โอ้โหรอบนี้เรียบร้อย รอบนี้โดนแบบเต็มคาราเบลนะครับโอ้โห มา โอ้โหเกินไปหัวนานะครับ สวยงามครับหน้าชมพู โอ้โห อ่ะกดได้เหลือ 1,000 นะครับถ้าเหลือ 1,000 ก็จะไปซื้อเบส เท่าไหร่วะ20นะครับ โอ้โหเกินไปหัวนานะครับ อ่ะเอาดีๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับซื้อไปเลยดีกว่า เบส20นะครับได้ 1,000 เนาะ เพื่อไม่การสาวเวเลียนะครับเสียเวลานั่นเอง มีผวน อ่ะโอเคนะครับมา อุ้ย คูณน้อยเฉยนะครับโอ้โหดูคิวนะครับคูณ6นะครับอ่ะโอเคถือว่ามาเอ้า โอ้โหเฮ้ยมีสิทธิ์ซ้อนนะ ช่องสี่ช่องน้อยจังเบย โอ้โห ถ้าซ้อนแต่หัวทีนะครับมันก็มีสิทธิ์นะ เต็มการาเบลไปดิวายมาช่องสองรอบนี้ โอ้ย ว่าจะพูดอยู่พอดีว่าวายมาช่องสองรอบนี้มันไม่ว่าวเว้ย เอ้า จะมาได้เลยจริงๆฟรีซ้อนนะครับทุกคน หน้าม่วงเป็นไงละ720นะครับ เรียบร้อยมาเฉยเป็นไงคูณ14มาดิ มาดิคูณ14นะครับบันเทิงผมจะบอกก่อนนะครับมา โอ้โหว้าวรัวๆอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหก่อน free spin ซ้อนนะครับมันก็ไม่ว่าวขนาดนี้นะโอ้โหพอ free spin ซ้อนดูว่าวนะครับ น้ำตาจะไหลทุกคนเอ้ยหัวจะปวดดู ว้าวรัวๆนะครับดู มาบ้างเถอะ คูณมันเยอะนะครับ แต่ถ้ามันจะแตกมันก็ลงนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่ลงนะ โอ้โห อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อ <coughs> หวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้โหไม่เป็นเคเนาะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะ สงสัยจะไม่จบกันนะครับผม <laughs> อ่ะไปดูกันต่อนะครับ เอจ้องหนึ่งมาบักปอบปับเข้าไปดิ สวยพี่สวยครับอะไรจะต่อไหมเนาะ โอลาลาปากกาปาโบโซซิกูตุยตุกตุยตุกตุย นั่นแน่สวยครับ อุ้ยจังหวะนี้ได้เจนะครับแล้วก็เคต่อด้วยนะ สวยเฮ้ยหน้าม่วง หน้าม่วง โอ้โห ถ้าหน้าม่วงมาจ้องหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น Y 2ตัวนะครับเนาะ ถ้า Y มา2ตัวก็โอ้โหโอเคเฮ้ยหน้าเขียวโอเคเขียวมาเว้ย ไอเคมาบับก็ไปเจคู่หน่อยบักปลอบเค สวยสวยสวย โอ้โหได้อักษรมาเลยเว้ย นึกแล้วมันต้องได้อักษรเมื่อกี้ เอาเรื่องนะครับเต็มกาลาเบลอีกเช่นเคยนะครับกดหยุดไปเลย 3,500 หวานเจี๊ยบ นี่สอนอีกดิ สอนอีกดิ มึงสอนมาอีกดิฟรีในฟรีอีกดิ โอ้โห1,600โอ้ยหน้าม่วงลงในกระผม ไม่มาไว้รอบนี้ กดหยุดไปเลยนะครับ 2,000 หน้าม่วงลงนะครับเต็มกาลาเบล บอกแล้วว่าจะเต็มกาลาเบลนะครับผม <laughs> โอ้โห1,700คูณ 34นะครับทุกคนนะมันคูณเยอะนะครับมันก็เลยจะแพงนะครับนะกดหยุดไปเลยมีหมื่นนะครับ เอาหมดแล้วเหรอ อ่ะโอเคนะครับโอ้โหอย่างเดือดนะครับจบกันมาที่ไหร่ 9,800 นะครับ <laughs> โอเคทุกคนก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับโอ้โหสุดยอดนะครับนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าได้ทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบ